สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาการงานอาชีพของครูนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราเรียนไปแล้วนะเรื่องของงานประดิษฐ์นะครับรู้ความหมายของงานประดิษฐ์ ประเภทของงานประดิษฐ์นะครับ มีอะไรบ้าง นะครับ ครูก็ให้ งานประดิษฐ์ไปทำแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็คือ ให้ เก็บงาน ของเก่าการพับหนอนน้อยกับการพับจรวด ล่อนเร็วนะครับ ให้รีบส่งงานของครูเรียบร้อยยังไม่มีงานใหม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ จะมีการสอบ RT ของพวกเธอด้วยนะพวกเธอต้องหัดอ่านให้ได้นะครับ RT คือการสอบการอ่านของนักเรียนป .1 นะครับ นะ นักเรียนต้องอ่านนะครับเดี๋ยวจะสอบวันไหนนั้นก็เดี๋ยวครูประจำชั้นก็จะแจ้งไปนะครับนักเรียน นะแล้วก็ สอบก็จะเป็น สอบออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวครูประจำชั้นก็จะแจ้งไป นะรายละเอียดไปนะครับ สำหรับงานของครูนะวันนี้ไม่มีงานใหม่นะครับแต่ว่าเอางานเก่านั่นแหละเอามารีแลกซ์ วาดภาพงานของเราที่ได้ทำไปแล้วไม่ว่าเป็นจรวดหรือว่าหนอนน้อย2อันนะครับวาดลงในสมุดของเรานะครับแล้วก็ส่งงานครูมารีแลกซ์นะครับง่ายๆวาด รูปของเรานั่นแหละนะที่เราทำไปแล้วงานประดิษฐ์ของเรานะครับแล้วก็ส่งครูมาเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งครูมาวิธีการทำยังไงนะครับนักเรียนดู นะวาดไปแล้วก็หัด อ่านหนังสือไปด้วยนะครับ ดูวิธีการวาดของ เราเนี่ยก็เขียนชื่อทำในสมุดของเรานะสมุดของเรามันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่ ก็เขียนวันอะไรใครเรียนวันจันทร์ก็เขียนวันจันทร์ที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เขียนไป แต่สำหรับอาทิตย์นี้มันจะมีวันจันทร์เนี่ยจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์อยู่วันที่28วันสุดท้ายนะสำหรับห้องอื่นที่เรียนเดือนมีนาคมเนี่ย นะก็เขียนเดือนมีนาคมนะพ.ศ. 2500เท่าไหร่60เท่าไหร่65แล้วนะครับเขียนให้ถูก นะครับนักเรียน แล้วก็วาดรูปของเรามานะครับหนอนน้อยกับจรวดใครจะวาดอะไรก่อนก็ได้ระบายสีมาให้สวยงามถือว่าเป็นการรีแลกซ์ไปในตัวนะครับนักเรียนวาดเสร็จกันก็ไปหัดอ่านครูประจำชั้นเขาจะเน้นอยู่แล้วนะครับเขาจะแจ้งนักเรียนไปอยู่แล้วว่า อ่านสอบอะไรบ้างอ่านเข้าใจอ่านรู้เรื่องนะครับ นะวาดเสร็จก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่มานะครับ นะของครูก็จะมีสอบปลายภาคนะวิชาการงานนะครับ ก็เดี๋ยววันสอบวันที่20 21นะครับจะสอบเป็น ครูจะส่งเป็นลิงก์ของ Google Form ไปนะครับ ไว้ประมวลผลได้นะครับ นะแล้วเก็บข้อมูลได้นะครับนักเรียนนะเนี่ยก็วาดรูปนี้มาแค่นั้นเองนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ สำหรับห้องป .1/5 ป .1/6 ป .1/7 นะก็วิชาวิทยาศาสตร์ก็ ทบทวนเรื่องหินให้ดูไปแต่ยังไม่มีงานนะครับ แต่สำหรับไอการงานอาชีพของครูเนี่ยก็คือวาดรูปไปรีแลกซ์ไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูแค่นั้นเอง นะครับก็จะได้รู้ว่างาน สองงานเนี่ยเสร็จแล้ว ชื่อใครมีงานใคร มีงานส่งได้ดูคลิปของครูก็ได้ทำงานส่งก็ คะแนนก็ดีนะครับ นะครับ นะนี่ส่งงานมาสำหรับ อาทิตย์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ให้พวกเธอได้เตรียมตัว สอบ RT ด้วย นะครับ สอบ RT นะครับ สำหรับวันอาทิตย์วันที่1นี้ก็เข็มแรกนะวัคซีนเข็มแรกสำหรับนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 นะ ก็ป .1 2 3 ก็เดี๋ยวคงจะได้ฉีดใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับก็จะครูประจำชั้นก็จะแจ้งไปทางเรียนจะแจ้งไปนะครับ นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับ ทำงานไปด้วยไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะรีแลกซ์ไปนะครับทำไปด้วยนะครับสำหรับวิชาการงานอาชีพที่นี้ก็ ง่ายๆ relax เพื่อที่จะเตรียมตัวสอบ RT นะครับ สวัสดีครับนักเรียน